สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะเฮ็ดไอ้นี่พี่น้องผัก อาหารเพื่อสุขภาพอีกแล้ว กัดตัดออกมาจ้ะแล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อนเด้อพี่น้องลวกน้ำร้อนจ้ะลวกน้ำร้อน ลวกน้ำร้อนหน่อยนึงก่อนพี่น้อง ลวกน้ำร้อนด้วยจ้ะ แป๊บนึงแป๊บนึง ลวกน้ำร้อนจะลวกน้ำร้อนบ่ให้มันขาดเนาะ ลวกน้ำร้อนก่อน ลวกน้ำร้อนน้อยๆก่อนจ้ะพี่น้อง พอให้มันอ่อนๆเด้อพี่น้องจ้ะให้มันนิ่มๆสักหน่อย ตอนที่เราห่อเนื้อมันจะได้ไม่ขาดเนาะมันจะได้ไม่หัก เห็นบ่จ้าเห็นบ่ พออ่อนนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ให้มันนิ่มนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราจะมาห่อกันเนาะ เดี๋ยวเรามาห่อกันพอแล้วจ้ะเอาลงมาเลย ให้มันนิ่มมันนิ่มพี่น้อง โอเค เสร็จแล้ว ปิดไฟก่อนจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาห่อใส่ซึ้งกันเนาะจ้ะเนาะ นึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตักให้ดูกันเนาะจะตักให้ดูเนาะ ตักดูนิดหน่อยตัก ดูพี่น้องจะอร่อยขนาดไหนจะมาดูกันพี่น้องมาดู มาเบิ้งจ้าเบิ้ง เอาจานให้น้อยมันจะได้มองเห็น เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยพี่น้องเปิดให้ดูด้วยเนาะ ดูด้วยกันดูด้วยกัน แล้วเรายังไม่ได้ปิดนะเราจะดูกัน ดูนะพี่ ปกติเพิ่นเฮ็ดแบบทอดก็ได้เด้อจ้ะเฮาจะมีอัน ไอ้ผง ไข่แล้วก็ไป ร่นกับไอ้เกล็ดแป้งน่ะเนาะ แล้วเราก็เอาไปทอดแต่ของที่นี่สิบ่ทอดเด้อจ้ะสิกินแบบนี้เนาะ จะกินแบบนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะสุกพอดีเลย เนี่ยพี่น้องมันสิเป็นจั่งซี้เนาะ น่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่ เดี๋ยวซิมเบิ่งซิมเบิ่งจ้ะ ว่ามันเป็นจั่งใดครั้งแรกที่เฮ็ดคือกันเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะแซ่บปิดเลย เดี๋ยวเราเอาออกจากอันนั้นเลยเนาะ เอาออกจากหม้อเลย มื้อนี้เขางานเร็วนำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราเอาออกมา ให้พี่น้องเบิ่งหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาออกมาเบิดเลยให้พี่น้องเบิ่งนำให้พี่น้องเบิ่งนำ อันนี้ที่เราบ่ได้ลวกไอ้นั่นก่อนเนาะจ้ะมื้อวางหั้นเนาะ ที่เราใส่ไปเลยนะพี่น้อง ถ้าเราไปทอดนำมันก็สิเป็นกรอบๆเนาะแต่เราบ่ทอดเนาะพี่น้องเนาะ เราจะกินแบบเพื่อสุขภาพเนาะ เราจะบ่ทอดจ้ะเราจะบ่ทอด โอเคพี่น้องเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ อร่อยอร่อยค่ะอร่อยอร่อยมามาจ้ามาเพื่อนเพื่อนกินด้วยกันเด้อ อร่อยอร่อยค่ะ ง่ายๆนะจ๊ะง่ายๆแล้วก็รวดเร็วด้วย โอเคจ้า อันฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ